อ่าโอเคนะครับ ตอนนี้ก็คืออยู่ในแอปเรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะครับยี่สิบแปดกุมภาพันธ์หกสองนะครับ รับตอนตีหนึ่งนะครับอ่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อินดี้ ชาแนล นะครับ แล้วก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็มาอัปเดตนะครับแอปดูโฆษณาอย่างแอป Real Members นะครับ ก็แอปนี้เนี่ยนะครับเรียกว่าทำมาตั้งแต่ยุคแรกๆเลยนะครับ ก็คือเปิดมายาวนานแล้วนะครับ จะเป็นแอปดูโฆษณาที่ จะพูดว่าเป็นหนึ่งในแอปที่ตอนนี้มีอยู่แอปเดียวก็ได้นะครับ เพราะว่าแอปอื่นๆเปิดมาแล้วก็ปิดไปบ้างนะครับ มีแอปใหม่เปิดเข้ามานะครับ ก็เรียกว่าเป็นแอปสายฟรีที่ตอนนี้ยังใช้งานได้เรื่อยๆนะครับ ก็ถ้าใครสนใจอ่าอยากทำรายได้เสริมเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะครับ เกี่ยวกับบนมือถือแบบนี้นะฮะ ก็คือแอปนี้ก็ตอบโจทย์นะครับ แต่ว่านะครับเราก็ต้องใช้เวลานะครับสำหรับแอปนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าดาวน์โหลดไปแล้วจะได้รับ อ่าเดือนแรกเยอะนะครับ ก็คือเราต้องทำไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่า ก็คือไม่ใช่ไม่ได้เลยนะครับ ก็คือทำได้นะครับ แต่ว่าเราก็ต้องใช้เวลานะครับ บวกกับความขยันของเรานะครับ ประมาณนี้นะครับผม โอเคนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำนะครับ การถอนเงินนะครับ เรียกว่ามาอัปเดตการถอนเงินดีกว่านะครับ เพราะว่าแนะนำไปแล้วหลายคลิปนะครับ ส่วนวิธีสมัครนะครับ วิธีใช้งานนะครับ เดี๋ยวผมจะแนบเป็นคลิปเพิ่มเติมไว้ใต้คลิปนี้ดีกว่านะครับ คลิปนี้เดี๋ยวขอเป็นอัปเดตถอนเงินอย่างเดียวแล้วกันนะครับ จะได้ไม่เสียเวลาจนเกินไปนะครับ เชื่อว่าหลายๆคนก็คงทำแล้วก็รู้จักแอปนี้กันอยู่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวย้ำมาอีกสักนิดนึงนะครับสำหรับการสมัครเนี่ยนะครับ เราจะต้องใส่ข้อมูลที่เป็นความจริงนะครับ เพราะว่าทางแอปเนี่ยนะครับ อ่าเขาจะให้เรายืนยันตัวตนด้วยนะครับ แล้วก็ทางแอปเนี่ยเขาส่งเงินเข้าธนาคารนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเราจำเป็นจะต้องกรอกข้อมูลจริงนะครับ ไม่งั้นเราจะอ่าชื่อเราหรือว่าข้อมูลเราไม่ตรงกับธนาคารเนี่ยเขาจะไม่ส่งเงินให้เรานะครับ คือถ้าใครไม่พร้อมจะให้ข้อมูลด้านนี้เนี่ยนะครับ ก็คือไม่สามารถถอนเงินได้นะครับ ก็ย้ำไว้อีกทีนะครับ ว่าเราใช้ข้อมูลจริงนะครับ ส่วนรหัสสปอนเซอร์เนี่ยนะครับ ก็ผมจะมีรหัสสปอนเซอร์ไว้สองรหัสใต้คลิปนี้นะครับ ใช้รหัสทั้งสองรหัสนั้นได้เลยนะครับ เลือกมารหัสใดรหัสหนึ่งนะครับ แล้วก็ถ้าอยากได้ข้อมูลเนี่ยให้เข้ากลุ่มด้วยนะครับ เข้ากลุ่ม Facebook นะครับ ก็จะมีสองสปอนเซอร์เราคอยดูแล อ่าขอให้คำปรึกษาเราอยู่นะครับ แต่ถามว่าเราทำคนเดียวได้ไหมทำได้นะครับ ก็มีข้อมูลให้เราดูที่เมนูสามขีดนะครับ เนี่ยครับจะมีข้อมูลนะครับ การใช้งานเนี่ยมีคู่มือนะครับ เรากดดาวน์โหลดไปอ่านเองได้นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีการส่งเอกสารด้วยนะครับ ซึ่งเป็นการปลดล็อกการถอนเงินนะครับ ซึ่งเราจะต้องส่งให้รหัสเราเป็นสีเขียวก่อนนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาถอนเงินกันเลยดีกว่านะครับ จะได้ไม่เสียเวลานะครับ ก็ อ่าวิธีถอนเงินนะครับ ก็มาที่อ่าการเงินนะครับ แบบนี้นะฮะ อ่าตรงนี้เนี่ยนะครับ ถ้าเราจะถอนเงินเนี่ยคือถอนได้เลยนะครับ แต่ความความอ่าตอนนี้เนี่ยผมมีเหรียญ R นะครับ เหรียญ R เนี่ยคืออ่าเดี๋ยวขอแนะนำข้างบนนิดนึง เหรียญทองคือเป็นเงินนะครับหนึ่ง หนึ่งร้อยเหรียญเท่ากับหนึ่งบาทนะครับ หนึ่ง เอ็ม นี้เท่ากับหนึ่งล้านเหรียญนะครับ เหรียญ R นี่คืออ่าไม่สามารถแลกเป็นเงินได้นะครับ แต่ว่าแลกเป็นรางวัลได้นะครับ ก็คือจะได้รับมาจากการเล่นเกมภายในแอปนี้นะครับผม ตั๋ว R นะครับ คือตั๋วตรงนี้ก็สำคัญสำหรับคนที่มีทีมนะครับ คือถ้าเรามีทีมเนี่ยนะครับ เราจะได้รับ ตั๋วเหรียญของทีมทั้งหมดหรือว่าตั๋วของทีมทั้งหมดในแต่ละวันนะครับแต่ว่าต้องแลกด้วยตั๋ว อาร์ หนึ่งใบนะครับตั๋ว อาร์ หาอย่างไรนะครับหาจากการดูโฆษณาสี่สิบครั้งนะครับตรงนี้นะฮะตรงนี้สีส้มหนึ่งพอขึ้นปุ๊บ อ่าพอขึ้นหนึ่งปุ๊บเราจะได้ตั๋ว อาร์ หนึ่งใบนะครับทุกวันเนี่ยตั๋ว อาร์ จะลดลงไปวันละหนึ่งใบนะครับถ้าเราไม่มีตั๋ว อาร์ เราก็จะไม่ได้รับเหรียญจากทีมนะครับผม ก่อนอื่นตรงนี้เนี่ยผมขอแลก เหรียญ R อ่าเหรียญ R สีฟ้าเนี่ยตรงนี้นะครับเป็นเงินก่อนนะครับคือแลกเป็นเงินไม่ได้หรอกแต่ว่าจะแลกเป็นเหรียญทองได้ให้กดแลกเปลี่ยนนะครับ ตรงนี้จะให้ใส่รหัสลับนะครับซึ่งจะเป็นรหัสลับที่เราจะต้องตั้งตอนแรกครับอ่าตั้งแล้วก็จำไว้ให้ได้ด้วยนะครับ ตรงรหัสลับเนี่ยพยายามอย่าใส่ผิดเกินห้าครั้งนะครับถ้าเกินห้าครั้งในเครื่องล็อกเลยนะครับเราต้องขอขอปลดล็อกนะครับเสียห้าร้อยทองนะครับ อ่านะครับเดี๋ยวผมจะแลกตั๋วอ่าไม่ใช่ตั๋วเหรียญ R สีฟ้าเป็นเหรียญทองนะผมเรียกนี้เหรียญ R เรียกเหรียญทองดีกว่านะครับผมจะเรียกอ่าผมจะแลกเหรียญ R เป็นเหรียญทองนะครับแล้วก็มาเลื่อนดูอัตราส่วนในการแลกอันไหนที่ราคาดีสุดนะครับ ก็เลื่อนดูนะครับมีคนแลกแค่คนเดียวนะครับ เนี่ยนะฮะอ่าก็คือแลกจาก เหรียญ R เป็นเหรียญทองเนี่ยนะครับในอัตราส่วนสองต่อหนึ่งนะครับอ่าก็คือเหลือร้อยต่อห้าสิบเนี่ยผมก็จะแลกเลยนะครับผมมีอยู่แสนเหรียญ R นะผมก็กดแลกเนี่ยนะฮะ คลิกไปเลยครับ เราก็ใส่ไปว่าใส่ real point real point ก็คือเหรียญ R เนี่ยนะครับแลกเป็นทองกี่เหรียญนะครับ ตรงนี้นะเขาจะบอกว่าเขารับอยู่ที่ เก้าหมื่น เหรียญนะครับผมก็ใส่ max ไปเลยแล้วกันนะครับ อ่าตรงนี้เขารับแลก limit เท่านี้เราก็กดยืนยันนะครับ อ่าตรงนี้คือจะได้รับเป็นสองต่อหนึ่งนะครับคือถ้าเราไม่แลกก็ได้นะแต่ว่าผมไม่รู้จะเอาไปทำอะไรแล้วนะครับกดตกลงนะครับอ่าแล้วจะขึ้นว่าการแลกสมบูรณ์นะครับเราก็กดตกลงอ่าเราก็จะได้รับเหรียญเข้ามานะครับก็เดี๋ยวผมแลกอีกสักหน่อยดีกว่านะครับเหมือนว่าเขายังให้แลกต่ออีกนะครับเดี๋ยวขอแลกให้หมดเลยนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย อ่าโอเคเหรียญเหรียญ R ผมหมดแล้วเหลือสามนะครับแลกไม่ได้แล้วนะครับแต่ว่ามีเหรียญทองเยอะเลยเรากดย้อนกลับนะครับอ่าเรากลับมาหน้าหลักนะครับเพื่อจะทำการถอนเงินนะครับคือถ้าใครไม่มีเหรียญ R เนี่ยก็ไม่ต้องทำแบบผมนะครับ อ่าเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับก็การถอนเงินเนี่ยนะครับอ่าเราจะต้องมาดูที่คำว่าถอนเงินนะครับก็คือกดถอนเงินตรงนี้นะครับส่วนโอนนี่คือโอนเหรียญมาให้คนอื่นนะครับสรุปรายรับนี่คือรายได้รวมนะครับเดี๋ยวให้เข้าไปดูนะครับกดถอนเงินก่อนนะครับ อ่าก็ถอนเงินเนี่ยช่องทางตอนนี้เนี่ยนะครับให้ถอนช่องทางพร้อมเพย์ช่องทางเดียวนะครับแล้วก็คลิกที่พร้อมเพย์ให้เป็นสีเขียวแบบนี้ก่อนนะฮะ อันนี้คือ Western กับ PayPal นี่เขายังไม่รองรับเต็มตัวนะครับก็ถอนพร้อมเพย์เข้าธนาคารเรานะครับ จำนวนเงินในการถอนตรงนี้ก็คือขึ้นอยู่กับเหรียญทองนะครับคนที่จะถอนเงินได้คือเราต้องส่งเอกสารก่อนนะครับซึ่งเราต้องติดต่อสปอนเซอร์หรือว่าเราอ่านคู่มือเอาก่อนก็ได้นะครับต้องส่งเอกสารของเราเนี่ยเข้าระบบบริษัทนะเพื่อปลดล็อกนะครับก็ สองหมื่น เหรียญนะครับถอนขั้นต่ำต้องมีตรงนี้ สองหมื่น เหรียญนะครับ ก็คือดูโฆษณา สองหมื่น ครั้งนั่นเองนะครับ อ่าหรือว่าถ้ามีทีมเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะได้รับมากน้อยเพียงใดนะครับโอเคนะครับก็เดี๋ยวกดถอนเงินนะครับเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนก่อนนะครับหนึ่งร้อยเหรียญเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบาทนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งล้านเหรียญจะเท่ากับ อ่า หนึ่งหมื่น บาทนะครับก็เดี๋ยวผมใส่ไปให้หมดเลยแล้วกันนะครับ ก็คลิกที่ตรงเงินบาทอย่างเงี้ยแล้วก็เปลี่ยนเลขเอานะครับ อ่าผมก็จะถอนได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเก้า บาทเก้าสิบห้า สตางค์นะครับแต่ว่าเก้าสิบห้าก็ไม่ถอนนะครับปล่อยไว้ก่อนนะครับโอเคแค่นี้เองนะครับส่วนแล้วพร้อมเพย์เราล่ะนะครับพร้อมเพย์เราเราจะ เราจะรู้ได้ไงว่าเขาจะรู้ได้ไงว่าพร้อมเพย์เนี่ยคือธนาคารอะไรเรานะครับก็คือตรงนี้จะมีชื่อบัญชีเราขึ้นอยู่นะครับคือตรงนี้คือตอนสมัครเนี่ยเขาจะให้กรอกเลขบัตรด้วยนะครับคือเราต้องไปเปิดพร้อมเพย์ให้ตรงกับเลขบัตรประชาชนนะครับอ่าก็คือ อ่าบัตรประชาชนนั้นเนี่ยนะครับเราผูกพร้อมเพย์ไว้ธนาคารอะไรนะครับเช่นธนาคารสีนี้ก็คือจะเงินจะเข้าธนาคารอันนั้นเลยนะครับอ่าตรงนี้ไม่ยากนะครับหรือเราถามสปอนเซอร์เราก็ได้นะครับหรือจะอ่านคู่มือด้วยตัวเองก็ได้นะครับเราก็กดยืนยันครับ จากนั้นนะครับเขาจะให้เราตรวจสอบข้อมูลนะครับก็ชื่อบัญชีว่าชื่อเราหรือเปล่าหรือชื่อพร้อมเพย์ที่เราติดตั้งไว้หรือเปล่านะครับการถอนเป็นพร้อมเพย์นะครับบัญชีเลขบัตรประชาชนก็คือบัญชีพร้อมเพย์เนี่ยผูกกับบัตรประชาชนเรานะครับคือผูกกับอย่างอื่นไม่ได้แล้วนะครับ ยอดถอน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเก้า หักภาษีก็คือถ้าเราถอนเกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ต่อหนึ่งปีเนี่ยเขาก็จะมีภาษีแล้วนะครับอันนี้คือเข้าก็เว็บนี้แอปนี้เนี่ยนะครับเป็นแอปถูกกฎหมายแล้วก็ทำตามกฎหมายครับก็คือจะต้องมีหักภาษีแต่ถ้าเรายังถอนไม่เกินก็จะไม่มีนะครับ ได้รับก็คือได้รับเต็มนะครับทั้งนี้เนี่ยนะครับจะมีค่าธรรมเนียมทุกครั้งสิบสองบาทนะครับก็คือจะหักตรงนี้ไปเลยนะครับแล้วก็จะเข้าเราเข้า หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทนะครับเพราะว่าหักไปสิบสองบาทนะครับเราจะได้รับประมาณสองวันทำการนะครับแล้วกดตกลงนะครับหน้านี้เนี่ยให้เราแคปไว้ก่อนก็ได้นะครับ กดตกลงได้เลยครับ แล้วก็จะขึ้นว่าการถอนเรียบร้อยแล้วนะครับ เอส เอ็ม เอส จะส่งมาในวันถัดไป เอส เอ็ม เอส เนี่ยเขาจะบอกว่าเราจะได้รับเงินวันไหนแล้วก็เราถอนเงินเท่าไหร่เลขอ้างอิงอะไรนะครับ ก็เลขอ้างอิงเนี่ยก็จะบอกว่าเราเป็นลำดับที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสามสิบเอ็ด นะครับก็คือการันตีว่ามีคนถอนเงินไปแล้ว หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสามสิบเอ็ด ครั้งนะครับ ก็แค่นี้เองเหรียญผมก็หายไปแล้วนะครับอ่าส่วนวิธีทำเงินนะครับก็คือกดดูโฆษณานะครับเข้าที่เกมนะฮะ แล้วเราก็มาใส่รหัสของเราที่เราตั้งไว้รหัสลับนะครับอ่าแล้วเราก็เข้ามาในกล่องหรือเข้าตรงสล็อตก็ได้นะครับแล้วก็ไปกดตรงเหรียญ R ฟรีตรงนี้นะครับ อ่าจะมีเหรียญ R ฟรีให้เรากดดูโฆษณาเราก็จะได้รับเหรียญ R ไปเรื่อยๆนะครับ หรือว่าถ้าเราอยากได้เหรียญทองเนี่ยให้เข้ามาที่งานต่างๆนะครับ แล้วก็มากดตรงนี้นะฮะฟรีเหรียญนะครับจะได้เหรียญทองเลยนะครับแล้วก็กดดูแค่นี้เองนะครับ อ่านะครับดูเสร็จหนึ่งอันจะขึ้นหนึ่งเหรียญนะครับจากเก้าสิบห้าก็เป็นเก้าสิบหกนะครับ จากเก้าสิบหกก็เป็นเก้าสิบเจ็ดแล้วต้องรอตรงนี้ให้มันขึ้นเป็นสีนะครับ อ่าคือตรงนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเครือข่ายระบบเรานะครับว่าโฆษณาจะมาตอนไหนนะครับแต่ถ้าเน็ตเสถียรเนี่ยมาตลอดนะครับเราก็รอกดไปเรื่อยๆนะครับแค่นี้เองนะครับอ่านะครับเดี๋ยวผมรอให้เงินเข้าก่อนนะครับก็คือวันนี้วันที่ยี่สิบห้านะครับถอนเงินไปนะครับอ่านะครับในนี้วันที่ยี่สิบห้านะครับก็เดี๋ยวรอนะครับเงินน่าจะเข้าประมาณไม่เกินยี่สิบแปดนะครับเดี๋ยวผมขอพอสคลิปไว้นะครับแล้วก็เงินเข้าแล้วจะมาอ่าต่อต่อในนี้เลยนะครับก็รอกันสักพักหนึ่งนะครับ อ่าโอเคครับตอนนี้ก็คือได้ได้รับนะครับได้รับข้อความนะครับ เอส เอ็ม เอส จาก อ่าแอป Real Members นะครับเขาจะส่งมาให้ทุกครั้งนะครับในวันถัดไปที่เราถอนเงินเนี่ยนะครับเขาก็จะมาแจ้งนะครับ อ่า ref number ให้เราว่าเราเป็นคิวที่เท่าไหร่นะครับคือคิวที่เท่าไหร่ก็รอประมาณสามวันปกติอยู่แล้วนะครับเขาก็จะแจ้งว่าเราถอนเงินเท่าไหร่นะครับมีธรรมเนียมสิบสองบาทคงเหลือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทที่เราจะได้รับนะครับเราจะได้รับในวันที่ยี่สิบแปดนะครับ อ่านี่คืออีเมลอ่าข้อความที่ได้รับวันที่ยี่สิบหกนะครับส่วนนะครับก็แน่นอนนะครับวันนี้วันที่ยี่สิบแปดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราจะไปเช็คเงิน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน สามร้อย เจ็ดสิบเจ็ด ตรงนี้นะครับไปดูกันนะครับอ่าก็เดี๋ยวเปิดธนาคารนะครับ อ่าก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ อ่าโอเคนะครับตอนนี้ก็คืออยู่ในแอปเรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะครับยี่สิบแปดกุมภาพันธ์หกสองนะครับรับตอนตีหนึ่งนะครับแอปนี้เนี่ยเขาจะส่งมาให้ตอนดึกๆแบบนี้ตลอดนะครับ ก็นะครับอ่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผม refresh ให้ดูนะครับก็เดี๋ยวจะกดอัปเดตข้อมูลเนี่ยสังเกตเวลาตรงนี้นะครับก็ตอนนี้ตอนบ่ายแล้วนะครับ อ่าก็เพิ่มมาอีกสองนาทีนะครับก็คืออยู่ในแอปจริงๆนั่นเองนะครับแต่ว่าข้อมูลส่วนอื่นๆเนี่ยผมขออ่าปิดบังไว้แล้วกันนะครับเนื่องจากเป็นข้อมูลส่วนตัวนะครับก็นะครับได้รับเรียบร้อยแล้วนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับท่านี้เราสามารถไปเช็คในแอปได้นะครับอ่าเดี๋ยวไปดูในแอปกันนะครับ อ่าโอเคนะครับ อย่าลืมนะครับถ้าอ่าคลิปอื่นๆคลิปแนะนำสมัครหรือว่าคลิปอื่นเนี่ยผมจะแนบไปให้ใต้คลิปนะครับ ตอนนี้เนี่ยนะครับเราถอนเงินแล้วนะครับเราไปดูที่การเงินเลยนะครับ เข้าเสร็จนะครับก็ให้มาดูที่สรุปรายรับนะครับ อ่านี่นะครับก็เป็นอันนี้คือจะเป็นพศนะครับคือเราสามารถกดเข้าไปดูได้นะครับตอนนี้นี่พศหกสองนะครับคือผมทำมาตั้งแต่พศห้าเก้าแล้วนะครับ ประมาณโดยประมาณ สองถึงสาม ปีนะครับ ก็นี่นะครับอ่านี่เป็นยอดเงินพศหกสองที่ผมได้ถอนเนี่ยนะครับก็คือเป็นยอดแรกของปีนี้เลยก็ว่าได้นะครับ ก็กดเข้าไปดูนี่นะฮะถอนเรียบร้อยวันที่ยี่สิบห้านะครับเข้ายี่สิบแปดนะครับก็วันที่ปัจจุบันยี่สิบแปดนะครับก็คือรอประมาณสามวันนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเก้า นะครับก็คือให้ลบไปสิบสองบาทนะครับมันก็จะเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทใช่ไหมฮะอ่าก็เข้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนพศอื่นๆนะครับเราก็สามารถเช็คยอดได้นะครับอันนี้คือผมถอนรวมเนี่ยนะฮะเดี๋ยวเราลองมาบวกกันว่าถอนไปประมาณเท่าไหร่แล้วนะครับ อ่านี่นะฮะก็ตั้งแต่พศห้าเก้าเลยนะครับ ผมไม่หักค่าธรรมเนียมสิบสองบาทนะครับก็เพื่อนๆลองไปลบเอาเองได้นะครับ บวกกับพศหกสิบนะครับ บวกกับพศหกสิบเอ็ด แล้วก็บวกกับยอดนี้นะครับ อ่าอันนี้คือทำประมาณสอง ห้าเก้านะครับถึงหกสองนะครับก็โดยประมาณสามปีก็ได้นะครับ ก็เฉลี่ยได้รับมาปีละ สองหมื่น นะครับโดยประมาณนี่คือแอปฟรีนะครับซึ่งถ้าเรามาเฉลี่ยหาเป็นเดือนแล้วก็จะตกเดือน พันไปปลายๆนะครับก็ถามว่าเยอะไหมก็คือไม่เยอะอยู่แล้วนะครับก็เดือนละพันไปปลายแต่ว่าเราเป็นแอปฟรีนะครับให้เราเข้ามาใช้งานนะครับคือตรงนี้เนี่ยก็ไม่ได้การันตีว่าเพื่อนจะได้เท่านี้หรือว่าน้อยกว่านี้หรือว่ามากกว่านี้ทุกคนนะครับขึ้นอยู่กับการทำงานของเราขึ้นอยู่กับการดูโฆษณาในแอปของเรานะครับขึ้นอยู่กับการสร้างทีมงานของเราว่าเราจะทำได้มากน้อยเพียงใดนะครับแต่ว่านะครับถ้าขยันเท่าผมหรือว่ามากกว่าเนี่ยรับรองว่าได้มากกว่าผมหรือว่าเท่าผมแน่นอนนะครับ ก็เพื่อนๆลองไปทำดูได้นะครับเดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยพอสองนี้ก็ต้องถอนเงินกันอีกหลายครั้งเลยแหละนะครับก็เพิ่งจะต้นปีนะครับก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาอัปเดตนะครับหลังจากที่ไม่ได้อัปเดตนะครับมานานสำหรับแอปนี้นะครับ ก็นะครับคาดว่าน่าจะใช้ได้อีกยาวๆเนี่ยเพราะแอปนี้เนี่ย ถือว่ามั่นคงนะครับกว่าหลายๆแอปที่เคยเปิดมาเลยก็ว่าได้นะครับผมก็โอเคสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับหากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ อ่ายังไงก็สามารถดูข้อมูลใต้คลิปได้นะครับอยากให้สมัครนะครับด้วยข้อมูลที่ถูกต้องนะครับแล้วก็ศึกษาเข้ากลุ่มด้วยก็ได้นะครับจะได้ได้รับความรู้เพิ่มเติมไปนะครับหรือจะศึกษาด้วยตัวเองในคู่มือในแอปก็ได้นะครับก็สำหรับคลิปนี้ผม ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วถ้าใครไม่อยากพลาดก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ โอเคครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ